สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้องปายสุภูสุคนทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ด้วยจ้ะขอบคุณหลายๆที่เขามาเป็นกำลังใจให้ปอยเต้ชาแนลตลอดนะจ๊ะคลิปนี้สิพามาเบิง น้องๆบุก น้องๆบุกบ้านอีกแล้ว เห็นแต่ขี้เพิ่น เธออยู่ไหนจ๊ะ เธออยู่ไส จ๊ะเอ๋เดี๋ยวแล้ว ข้างก่อนก็เอาออกไปแล้วแต่ว่า น้องก็มาอีกคือเก่า จับอะไรไหมโอ้ยขนกิ้งลูก เดี๋ยวจะจับมาให้เบิง ย่านอยู่เด้ค่ะแต่ว่าเอ้ยปล่อยปล่อยสิ ปล่อย <laughs> ทำไมนั่นคือแน่นแท้ตัวนี่ตัวใหญ่แฮงอึ๊บโอ้ยหนูก็ย่านคือกัน น้องก็น่ารักอยู่ แต่ อันนี้มีอีกหนึ่งตัว อึ๊บนี่ โอ้โอ้ นี่น้องอยู่นี่อีกหนึ่งตัวแต่แต่ตัวนั้นเอาออกไปแล้ว เอามาอีกหนึ่งตัวปล่อยปล่อยปล่อยโอเค สรุปมีสามตัว อาบแดด สวัสดีจ้า เธอก็หล่ออยู่นะเนี่ย เธอสวยหรือเธอหล่อจ๊ะ นุชฉันอยู่กับของฉันดีๆนะเนี่ย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ ขนลุกบ๊ายบายคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เอาบ๊ายบายแม่ลูกบ๊ายบาย